ล่ำใจก็ได้เด้อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับพอดีเย็นนี้จะมาพบกับ บุญพาโชคพอดีครับก็เลยสิมาคุยกับเราว่าเราได้เลขของอาจารย์ชัยยามาจากไสนี่นะครับเดี๋ยวพี่น้องมาฟังน้ำกันว่าเลขชุดนี้มาจังใด มาฟังจากปากของบุญพาโชคครับ เพราะว่าส พาโชคว่าได้ไปน้ำครับก็เลย เห็นบุญพาโชคเพิ่นได้มากก็เลยมาขอเพิ่นครับเพิ่นก็เลยให้แนวทางพี่น้องก็มาฟังน้ำกันว่าแนวทางเป็นจังไดครับตามส พาโชคมาครับ สวัสดีครับบุญพาโชคครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สอพระโชคครับอาจารย์สามารถ Channel
ครับผมบุญพระโชคสวัสดีครับ
แล้วก็ มงคลโชคแปดเก้าหรือว่ากองจอง Channel ครับ
ครับโอ้ครับครับ
อ่าแล้วก็ พงพารวยครับ พงพารวยครับพงพารวยครับ
ครับ
อ่าเมื่อนี้เข้ามีข่าวด่วน
ครับ
เนาะมาเอาสู่กันฟัง
ครับก็คือข่าวด่วนล่ะที่
อ่าข่าวด่วนด่วนมากนะครับ
ด่วนมากที่พี่น้องอยากฟังนั่นแหละครับ
ที่พี่น้องอยากฟัง เฮาสิมารับรู้ถึงความชัดเจนกันว่า อ่าตัวเลขคุณชัยยา
ครับมันมาจังไดครับได้มาจังไดครับ
อันนี้ก็ อ่าผมผมบอกก่อนนะ
ครับ
ว่า เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอก
ครับผมโอ
เพิ่นโทรมาบ้อก เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นอ่ามีญาติอยู่ทั้งวงใน
โอ้ติครับ
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นมีญาติอยู่ทั้งวงน้ำในเพิ่นโทรมาบอกกัน
ครับผม
อ่า ซึ่งเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเลขที่ขึ้นบอร์ดอยู่หน้าโต๊ะทำงานคุณชัยยาว่าซั่นอันนี้จริงเท็จซ้ำใดกะ กะบ่รู้แต่ว่าเพิ่นรู้ ลึกเพิ่นรู้ชัดอีหลีที่เพิ่นโทรมา
คือเอฟซีเอฟ ซี เพิ่นเพิ่นได้มาชัดเจนแบบนั้น
ชัดเจนชัดเจนครับ ฮะนะผมก็เลยสิขออนุญาตมื้อนี้นำเสนอ
ครับผม
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกช่องทุกท่านทุกคนนะครับบ่ว่าสิเป็นทางบุญพาโชคเองผมก็นำเสนอไปแล้ว เนาะแต่ว่าวันนี้
ครับผม
สำหรับตัวเลขมื้อนั่นเนาะ เอาเอานั่นสักวันผมจีเว้าถึงฝันพารวยสักวัน
โอ้เท้าความไปซะก่อน
อ่าถ้าความถึงฝันพารวยสักวันฝันพารวยเป็น เป็น YouTube ช่องเดียวนะครับไก่พารวยกับฝันพารวยเนี่ยเป็นเป็นผัวเมียกันเนาะ
ครับผม
เป็น YouTube ช่องเดียวเท่านั้นที่อยู่ในขณะที่คุณชัยยามานะ อ่า
โอ้เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์นั้น
อยู่ในเหตุการณ์นั้น แล้ววันนี้ก็ ก็อยู่ในเครือ ผมนี่แหละอยู่ในเครือเดียวกันครับผมนี่แหละ
ครับผม
อ่าอยู่ในเครือเดียวกันคืออ่าคือโทษติดต่อโทษนั่นถ้าเรื่องคุณชัยยานี่ผมติโทษถามเล่าว่าจังไหนเล่าให้เล่าเกาะให้เล่าเกาะกระแสอย่างให้เรียบร้อย
เพราะ พอเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดเติบบันต่อไป
ใกล้ชิดเติบมันต่อไป นะ <coughs> บัดนี้ หลังจากที่ผมไปถามแล้วนี่ พอดีคุณชัยยามาวัดมา
ครับผม
มาวัดเมื่อนั่นนะ
มาวัดพระแท่น
มาวัดพระนั่น แต่วันนี้คุณชัยยาบ่ให้สัมภาษณ์แต่ว่าให้ตัวเลขให้ตัวเลขนี่ให้ลักษณะใด ให้คนที่ติดตามเรานะไปซื้อลอตเตอรี่
โอ้อันนั้นคือเพิ่นให้ตัวเลขแบบนั้น
ครับเพิ่นเพิ่นบอกลักษณะนั้นแต่ว่าก็เป็นการดีดิ เป็นการดีเพราะว่าเราบ่ต้องถูกตรวจสอบบ่ต้องหยังจังซี่นะมันมันเป็นการดี
ครับเป็นการ
อ่า
save
อ่า
save ตัวตัวของคุณชัยยาเองครับ
คุณชัยยาเองครับ ที่จริงแล้ว เพิ่นจะสิใส่ผู้ที่ตามเพิ่นล่ะมาซื้อ มาซื้อลอตเตอรี่
ครับผม
อืมเลขที่เพิ่นซื้อก็คือ หนึ่งสองสองหนึ่ง เอาตัวท้ายพอเนาะ
ครับ
ครับตัวนานี่มันหาได้บ่ครบก็ดอกอีเดียดอกเนาะ
หนึ่ง ครับผม
มันหาได้บ่ครบอีหลีดอกแต่ว่าก็เอาแต่ตัวท้ายความชัดเจนคือหนึ่งสองสองหนึ่ง
อันนี้คือความชัดเจนมันครับไป
ครับความชัดเจนหนึ่งสองสองหนึ่งแน่นอน
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ ไปทางดอนกอยสิริพรบัด เพิ่นเพิ่นไปวัดดอนกอยสิริพรบ่
ครับผม
ข้าเจ้าก็นำไปอีกนี่สองช่อง ไก่พระรวยกับฝันพระรวย
อ๋อ เพิ่นตามไปที่วัดสิริพรมันครับไป
นำไปอีกครับ ตามไปอีก เนาะ ตามไปบัดนี้กันมีโอกาสได้ไปเว้ากับจัก ไปเว้ากันกับอ่ามัคทายกยกวัด เนาะ
อืม
พอดีเพิ่นก็ไป คุณชัยยาน่ะ อ่าเพิ่นก็ได้เว้าได้จาเว้าอีหยังเพิ่นก็ติมตัวเลขไว้ครับทายกวัด
ครับ
อ่า แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย ไก่เนี่ย กับฟันเนี่ย ก็เลยเข้าไปถาม ผู้โตคุณพ่อเองนะเราเราก็เลยเว้าว่า เราบ่ปิดบ่บังดอก เงินไผเงินมันระวังที่เพิ่นเขียนให้นะเพิ่นเขียนให้สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
โอ้เลขสามตัว
เออเพิ่นเขียนแม่นเพิ่นเขียนให้เพิ่นให้สองสามโตขึ้นสองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสอง
ครับ
เว้าแล้วเราก็บอกว่าเงินไผเงินมันเนาะไผอยากได้ก็ซื้อเอาบ่ว่าเฮาเขาเจ้าบ่ได้มาเอาเงินในกระเป๋าเฮาดอกไปซื้อเพิ่นว่าจังซี่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างที่มั่นใจได้ว่าเลขตัวนี้เป็นความชัดเจน
เป็นเลขของอาจารย์ชัยยาแน่นอน
ครับผม ครับผม แล้วที่แปลกแล้วที่เจาะลึกลงไปก็นั่นบาดนี้ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกผม บอกว่าบุญพาโชคว่าซั่น ตัวเลข ที่แท้จริงของคุณชัยยาเนี่ย อ่าซึ่งซึ่งเพิ่นก็รู้วงในวงลึกมากคือกันอันนี้เฮาก็มาเว้าต่อละเป็นการพูดต่อๆกันนะครับ
ครับครับคือคือถ่ายทอดถ่ายทอดถ่ายทอด
อ่าให้ทอดกันมาซึ่งบุญพาโชคเองบ่ได้ไปนั่งอยู่ข้างคุณชัยยานะครับ
ครับบ่ได้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง
แม่นครับบ่ได้ไปอยู่ข้างคุณชัยยาในตอนนั้นนั่น
บ่ได้รับโทษจากคุณชัยยาบ่ได้คุยกับคุณชัยยาบ่ได้โทรหาคุณชัยยา
แม่นครับ
เป็น เอฟ ซี เพิ่นได้มาแต่เพิ่นโทรมาหาบุญพระโชคอีกเที่ยนึง
ครับ ว่า คนวงใน เอฟซี
โอ้
ผม
ครับ
แต่แต่ว่าเราเรารู้จัก
กับคนวงใน
คนวงวงในหัน
โอ้ที่ใกล้ชิดกับคุณชัยยา
นะคะ เพิ่นบอกว่าคุณชัยยาขึ้นบอร์ดไว้เนี่ย ห้าหนึ่งสองกับสองหนึ่งสอง
โอ้ห้าหนึ่ง
วิ่งหนึ่งพร้อม
ครับ ห้าหนึ่งสองกับสองหนึ่งสองวิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง เท่านั้น
ครับ
มีเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งทุกช่องทุกช่อง อ่า ก็ลองเบิ่งก็แต่ว่าทางช่อง แต่ละช่องนี่ก็ที่ผมให้สัมภาษณ์นี่ ความจริงความเท็จซ้ำไหนกับมีจังที่ปากผมเว้าอยู่ดีเว้าแวบๆอยู่นี่
ครับปากต่อปากครับปากต่อปาก
ปากต่อปากเนาะ อ่า
บ่ได้หมายความว่าซุ่ม แต่ละช่องนี่ไปได้ข่าวมาจากคุณชัยยา
ครับ
คืออันนี้เป็นการถ่ายทอดมาจาก
เอฟ ซี ผู้ใกล้ชิดออกไป
เอฟซี ผู้ใกล้ชิดอีกผู้หนึ่ง
อ่า F F เอฟ
ครับ
ซี เนี่ย
เพิ่นเป็นคนใกล้ชิด
บ่เราไม่ได้เป็นคนใกล้ชิดเราเป็นญาติกับคนใกล้ชิด
โอ้แต่ว่า คนใกล้ชิดเออครับนี่ฟังให้ชัดเจนคือ
อ่า
เอฟ ซี ของบุญพาโชค
บ่บ่แม่นใกล้ชิดอาจจะเป็นวงในอาจจะเป็นคนอยู่ที่ทำงานเดียวกันให้จังได
เออ ก็เป็นคนที่รู้จักกันรู้จักกันเติบเบิ้ลไป
อ่ารู้จักกันเติบก็สิไปเห็นบอร์ด
ครับ
บอร์ดอยู่หน้าโต๊ะตัวแม่นบ่ซั่นเพราะฉะนั้นก็เลยเฮามาเว้าสู่กันฟังอาจสิเป็นแนวทางได้หน่อยบ่หน่อยก็หลาย
ครับ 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 ว่าหน่อยก็หลายครับ
อ่าไอ้ซึ่งนำเสนอให้ไปเป็นแนวทาง
ครับ
เอามาแบ่งปันกันนะนะว่าไงมาแบ่งปันกัน
ครับมาแบ่งปันครับ
เออคันคันบ่แบ่งปันเออลางคนก็งงนี่เอา แม่นอยู่บ่ได้นี่ตัวเลขตัวนี้มันเปลี่ยนจังไดกันแน่คุณชัยยาเป็นหยังคือบ่ให้สัมภาษณ์จังซี่เห็นบ่
อืม ครับ ครับ
ที่จริงแล้วความปลอดภัยของเพิ่นกะการบ่ให้สัมภาษณ์ล่ะสุดยอดแล้ว
ครับ
การบ่ให้สัมภาษณ์ล่ะสุดยอดแล้วเพราะว่าเพิ่นก็ต้อง save ตัวเพิ่นเอง
เป็น ครับเป็นการ save ตัวเอง
เพราะว่าการที่ตรวจสอบมาลำบากเด้
ครับแมนอันนี้มัน
มันเป็นสั้นเพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยมีความคิดเห็นว่าการเพิ่นให้ให้จังซี่ละดีแล้วแม้กระทั่งโตเพิ่นบ่ซื้อลอตเตอรี่เองนะให้คนสนิทเป็นผู้มาซื้อนะ
ครับ ครับ
นะแต่ว่าเพิ่นซื้อน่ะซื้อหนึ่งสองสองหนึ่ง
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นก็ เลยเอามาแจกจ่ายเอามาแบ่งปันกันไปทุกช่องทุกช่อง
ครับมาแบ่งปันพี่น้องแล้วก็พี่น้องก็สิ เอฟ ซี แต่ละช่องก็สิได้ แบ่งปันกันไปอีกเท่านึง
ครับ แบ่งปันกันไปให้ได้โชคได้ลาภสมมุติว่าเป็นตัวนี้แท้ละเนาะ
ครับ อืมพี่น้องก็สิมีโชคมีลาภนำกัน
ก็สิได้มีโชคมีลาภสิได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่แม่นหยังดอก
ครับ
เอออยากให้ได้โชคได้ลาภอยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องอ่าทุกช่องบ่ว่าสิเป็นบุญพาโชคเองหรือสอพาโชคทั้งทุกช่องเนี่ยให้อยากให้อยากให้มีโชคมีลาภ
ครับ
เนาะ
อันนี้คือความปรารถนาของช่องวันไป
อ่า ครับผม
กัน
ครับ
คือความปรารถนาของทางช่องแต่ละช่องนี่คือ อยากให้ เอฟ ซี แต่ละช่องนี่แหละครับโชคดี
ครับแม่นอยากให้ เอฟ ซี แต่ละช่องอยากแบ่งปันกันนะนะ
อืมอืมอยากให้ ครับอยากแบ่งปันอยากให้ได้โชคได้ลาภครับ
เอาบอกง่ายๆก็คือทีมงาน
ครับ
ทีมงานเราคือทีมงาน
ครับ ครับการทำงานครับ
ทีมทีมงานบุญพาโชค
ครับ
อ่า ครับมีพงผ้ารวยมีสอผ้าโชคมีอาจารย์สามารถมีไก่ มีฝน
ครับ
มี กองจองชาแนลนะครับ
ครับมีหยังกับแบ่งปันกันครับ
โอ้มงคลโชคแปดเก้าครับ
มีหยังกับแบ่งปันกันครับ
ครับ
ครับแต่ละช่องครับ มีสิ่งดีๆกับมาฝาก เอฟ ซี คือเก่า
ครับ
คือแต่ละช่องก็ทำงานเพื่อ เอฟ ซี เนาะบ่
ครับทำทางบ้านเพื่อ
แม่นครับ
เอฟ ซี
ครับ
บ่หลอกหรอกครับเลขตัวตัวเลขนี่สิหลอกกันบ่ได้ครับ
อ่า
ได้ติดต่อ
เพราะว่าทุกคนก็ฮู้คือกันหมด
อยากให้ได้อยากให้ได้เอาง่ายๆอยาก
ครับ
ครับ
ให้ได้
เอฟ ซี นี่บางคนอาจจะฮู้ดีกว่าเฮาอีกซ้ำ
ครับผม
บางทีครับ
มีบางท่านบางคนก็ขอโทษขออภัยนะครับถ้าลู่ลึกซึ้งก็โตบุญพาโชคนะครับลู่ลึกไปหลายก็ผมเนี่ยก็ขอ
นี่ล่ะครับ อ่า ครับ
ก็ต้องขอโทษ
รบกวนคอมเมนต์มานะครับ
ประสานมาเลยครับ ครับ
รบกวนศาสตร์คอมเมนต์มาเลยครับ
วิเคราะห์
ครับ
ด้านล่าง
ครับ ครับแม่น
มาเว้าสู้กันฟังมาแบ่งปันกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
ครับ
อย่าไปแบ่งความรวย อ่าอย่าไปแบ่งความทุกข์ไว้
อย่าไปเก็บความรวยไว้แต่ผู้เดียว
เออไว้ใส่ผู้เดียวเออเว้าให้ถูกนะ
อืมอืมครับ
เออพยายามแบ่งกันเพื่อเป็นอานิสงส์ของเจ้าของ
ครับ ครับผม
เนาะเพื่อเป็นบุญของเจ้าของนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาหลายๆครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
แมนแมน ครับ
แฟนช่องทุกช่องนั่นแหละ
ครับ
คันผู้ใดรู้จริงนะครับว่าตัวเลขเป็นจังไหน นะครับรบกวนนะครับคอมเมนต์ด้านล่าง
ของทางช่องแต่ละช่องได้ครับ
ของทั้งช่องแต่ละช่องคอมเมนต์มาครับ
บอกเลยครับ
ครับ
อ่าว่าว่าเป็นจังไหนเออเฮาก็สิได้เอานำมาวิเคราะห์
ครับ
ว่ามันจริงเท็จบ่หรือจังไหนนะครับ
แม่นครับ
ครับ นี่แหละครับทางช่องกาขอน้อมรับทุกๆคอมเมนต์ครับ
แต่ต้องมาหลายๆช่อง
ครับ
ที่คอมเมนต์เข้ามาครับ
ครับผม
พอสิวิเคราะห์ออกมาได้
จังไหนกะ คันเว้าผิดประการใดนะครับก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกช่องทุกช่องนะครับถ้าผมเว้าผิดประการใดหรือว่าผมมี การพาดพิงให้อหย่างต่างๆนานาที่บ่เหมาะสมจังใดต่างๆนานาก็ขอตัวขออภัยมาในนาทีนี้ด้วยนะครับทุกผู้ทุกคนเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอขอบคุณบุญพาโชคเป็นอย่างมากครับที่มาให้ความกระจ่างครับ
ครับผมครับ ครับผมครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเสียงของบุญพาโชคครับที่เพิ่นมายืนยันตัวเลขของคุณชัยยาครับ คิดว่าพี่น้องคือสิได้ยินในฟังแล้วเนาะครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ